มาแล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกระบะพันยักษ์นะคะ กระบะของเรานะคะ แรงกว่าประหยัดกว่านะคะ ฉลาดกว่านะคะ ที่สำคัญนะคะ ราคาถูกกว่าแน่นอนค่ะ วันนี้ครีมอยู่ที่ เอ็ม จี ช.เอราวัณนะคะ ด้านหลังของครีมคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูนะคะ พูดได้เลยนะคะ ว่ารถของเรานะคะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแน่นอนค่ะ เอ็ม จี Extender ของเรานะคะ ช่วงล่างของเรานะ นิ่มยึดเกาะติดถนนไม่แพ้ยี่ห้อใดนะคะ ส่วนห้องโดยสารของเรานะคะ กว้างขวางไม่แพ้รถ เอส ยู วี แน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่คิมบอกว่าราคาคุ้มค่ากว่านะคะ รถสี่ประตูคันนี้นะคะ รุ่นยกสูงนะคะ ราคานะคะคิมขายแค่ ห้า เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเองค่ะ หรือลูกค้านะคะ สามารถเอารถไปใช้งานได้เลยค่ะ คิมทำโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้เลยค่ะ ผ่อนแค่ เก้าพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเลยค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมคะสำหรับรถกระบะใหญ่ยักษ์ของเรา ผ่อนแค่ เก้าพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเองค่ะ และพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ ครีมแถมของแถมอีก สามสิบห้า รายการนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ทักมาภายในเดือนนี้นะคะ ครีม เอ็ม จี ช.เอราวัณนะคะ ครีมแถม iPhone สิบสอง อีกหนึ่งเครื่องนะคะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้สีไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์เข้ามาเช็คสต็อกกันได้เลยนะคะ ครีมรออยู่นะคะ เข้ามาทักกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ